รับบุญทุกท่านโชคดี ร่ำรวยเงินทอง คิดหวังสิ่งใด สมปรารถนา อายุยืนยาว ปราศจากทุกโศก โรคภัยไข้เจ็บ หมดอันตราย หมดเคราะห์ร้าย หมดทุกทางกาย หมดทุกทางใจ มียศตำแหน่ง มากมิตรพี่น้อง สุขเกษมเปรมปรี รักใคร่กลมเกลียว มีโภคทรัพย์ มีอริยทรัพย์ มีปัญญาทรัพย์ ได้ดวงตาเห็นธรรม สำเร็จมรรคผลพระนิพพาน ชาติปัจจุบันนี้ ลูกหลานทั้งหลาย อยู่เย็นเป็นสุข เดินทางปลอดภัย สาธุ สาธุ สาธุ